สวัสดีแม่สาวน้อย
ไอ้ไอ้ไอ้เราก็บอกตอนนี้แบบเต็มที่นะอ้าวไอ้ห่าปิดไมค์อยู่นี่หว่า
สวัสดีแม่สาวน้อย
สวัสดีครับแม่สาวน้อย
ใครแม่สาวน้อย ใหญ่กว่าเองอีกนะเนี่ยสามเท่าเลยไม่เอาไม่ใช่
ครับนะพี่พอดีเมื่อกี้กดเข้าเกมเกมหนึ่งนี้พอดี
เกมเกมหนึ่ง
อยาก ใช่ ต้องเรียกว่าเพราะว่าไม่รู้ชื่อเกมไงก็เลยเรียกว่าเกมเกมหนึ่ง
อือฮึ
เดี๋ยวออกเลยแล้วกันปล่อยมาแล้วกันแค่แรงตก
อือ
ไม่ไหวเสียดายผู้ตาแต่ขึ้นมาถึง silver สายโคตรยุ่งยากเลย
อะไร เก็บ
เกมหาอะไรก็ไม่
เอ้า
นี่เก็บแต่ฮัลโหล
ไม่รู้ครับ
นะสรุปมันทักกันมานี่คือมันเหมือนกันมาแหละแต่แต่คนนึงก็ไม่รู้จบละ
คือไอ้เกมที่ผมเล่นอ่ะผมไม่รู้แต่ไอ้เกมที่จะเล่นกับพี่สกอร์อ่ะรู้
แค่เนี่ยผมถามอยู่นะว่าเล่นเกมอะไรกัน
อ่ะอ่ะอามองเด็ก
คุณก็ตอบไม่รู้
ย่า
เออช่วย ช่วยช่วยช่วยพิมพ์เลขห้องให้ผมด้วยเพราะว่าผมพิมพ์ไม่ได้ ปุ่มบั๊กอะไรอ่ะก็เอามาได้ปุ่มบั๊ก
สร้างเรียบร้อยแล้ว
เกลียดมากเลยปุ่ม
สร้างแล้ว
อ่า
เสียง เสียง ถ้าเสียงเขารอดไหมวะเนี่ย
แอนเหรอ
เสียงเขารอดไหมนี่ ฮัลโหล
จะไงดีมันจะปล่อยให้แรงตกดีไหมเนี่ย
มันก็ โย่พี่ซีเล่นอะไร Among Us ครับผม สนใจก็เข้าเล่นด้วยกันได้นะฮะ
ปล่อยให้แรงตกแล้วกัน ปล่อยให้แรงตกไปเลย
เดี๋ยวทิ้งเดี๋ยว
ค่อยไปตายพรุ่งนี้ต่อ
P S N F อ่ะรหัสรหัสห้องส่งไปให้แล้ว ก็
สีเขียวต้องเป็นของผมนะ
อืม
ค่อยตายพรุ่งนี้แรง
ตึ๊ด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 
นี่คือแบบเจอศึกยังไงก็แพ้ปล่อยมัน
เอ๊ะ มีคนแย่งสีเขียวคนเดียวไปแล้ว
เอาคืนมา
ก็ยังเขียวอยู่
เอ้ยได้เลยเขียวเขียวพร้อมกับต้นไม้บนหัวเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ ใครเนี่ยโนน เนี่ย
โอ้ปิง ปิงพันห้า ปิงสองพัน อ๋อ ชื่อชื่อเก่าปะ <laughs> ชื่อเก่าดีปะ อ่ะ อยู่ดีก็โดนเดียวจากห้อง แบบไม่มีสาเหตุ อยู่ดีก็มีอยู่ดีก็โดนดีดจากห้อง
เข้าห้องเดิมมาเดิมแล้ว
ฮะ
ต้องเดินมาดิ
เข้าห้องเดิมมาที่
ห้องเดิมอ่ะ
อืม อย่าบอกจำไม่ได้นะ
อืม แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่มีความจำ
อ๋อ นะเราคน
ผู้คนสูญหายจากชนะเราไปเยอะมาก จงทำให้การมันจงกลายเป็นการที่ทำให้เราเล่น Among Us ยากขึ้น เราเริ่มไม่ได้อะแย่จัง เล่นเกมไม่ได้แย่จัง
มีอยู่แค่สามคนนะ สี่คนก็ไม่ได้ ไม่นะคนน้อยคือ ดีจะเงียบนะทำใจรอ
ตื้อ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 
เดี๋ยวเราเล่นการ์ดรอแล้วกัน กันผาก็เป็นชิ้นๆ
อืม อืม อืมอืม
Up and down up and down
สั่นสะเทือน
เออ
สั่นสะเทือนไปทั้งวงการ
นี่ก็คือ
หืม
เราวางรอคนดูเล่นเล่นคนอื่นก่อนนะรอคนดูรอคนดูจะมา
ครับ
บางทีมันตั้งแจ้งเตือนช้าเป็นออนไลน์ไปก่อน
โอเคกดเลยก็ได้กดให้กดออนไลน์ให้คนเข้ามาก็ได้
อ่าแล้วผมจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องรู้เรื่องหรอก
เอ้ยถ้าผมโดนไปสีไปไปสี ผมก็ตอบว่า yes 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 yes
ตาย
ตอบ
yes yes
ไม่
เดี๋ยวใช่ไหม
ตาย
ตอบว่าโอเคอย่างตอบแต่โอเคอย่างเดียวโอเคโอเคโอเคอย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค
เอ้
โอเคอย่างเดียว
สีเขียวเป็นสีเขียวเป็นโอเค
<laughs>
เคโอ
อ้าวก็เมื่อไหร่คุณแม่จะกดอ่ะ
นั่นสิ
ไม่ได้ตามผมกดมา
กดออนไลน์ไง
ไม่เนี่ยเปลี่ยนได้สีแดง
กดออนไลน์นะลืมไปกูเป็นหัวจบเลยลืมไปตัวเองเป็นหัว
เออกดออนไลน์
ไม่ลืมไปตัวเองเป็นหัว
จบแล้ว
สุดท้ายเงียบไปดิเพราะเป็นเพราะแบบแรกก็เลย
โอเค รอก่อนรอกันรอกัน
เป็นคนเงียบ
อ่า
สีเขียวเป็นของผมแล้วอย่างนี้
ไม่มีทางหรอก
เราจะ เราจะเอา เราจะไปที่คุณเปลี่ยนสีเราจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
โคตรเข้าเลยวะพี่
มา
เฮ้ยมาแล้วมาอีกหนึ่งแล้ว
กดเลยกดเริ่มเลยกดเริ่มเลย
มันกดไม่ได้
เนี่ย ได้นะ
ก็ได้เหรอ เชี่ย
กดเลยกดเลย ฆาตกรมาแล้วมั้ง
<laughs> หนึ่งหนึ่งในบรรดาหนึ่งบรรดาหนึ่งฆาตกรกับอีกสี่ชีวิต
นั่นสิ
เงียบก็ได้นะหรือเราก็เงียบนะ
อืม โอ้เอ้า
อ้าว
กำลัง
รีบกดทำไม
กำลังไอ้นั่นเลย
มีฆาตกร
มีอะไร
กำลังจะทิ้งขยะเลย
ไม่ฆ่าผม
คือยังไง
อะไร
มึงต้องการอะไร เอออ๋อ
หืม
รู้แล้วผมรู้แล้วมันมันใช้แผนนี้แน่เลยเมื่อเราเนี่ยไอ้ skill ของฆาตกรผมจำได้ว่ามันจะรีจะกลายเป็นจับเวลาทันที
มันมันมันโหวตแล้วอ่ะ
เออ ปวดใครอ่ะ
ไม่รู้รู้แค่จะ skip
มัน ข้ามข้ามมันกดให้นั้นดูครับก่อน
กดครับ
เอ้ยมันโหวตมันโหวตผมเหรอ
ไม่ข้ามแล้วเอาเล่นข้ามแล้วตัวกูแล้ว
เอ้ยเอ้ยทำไมมันเป็นสี
คุณดิว
นี้หมดเลย
ทำไมเป็นสีดำ
ระวังกูไว้คุณดิว ระวังกูไว้
นั่นสิ
ทำไมอ้าวอะไรวะ
กลัว
What the fuck
ระวังก็
คนเดียวมานี่
อืมนั่นสิ
คนเดียวมาด้วยคนเดียวมานี่คนเดียวมานี่ ดูนะ
อ่าอ่า ดู
เห็นไหม
อ่าเห็น
คนระวังใครทีนี้ <laughs> คนระวังใคร
เออระวังใครกันแน่
คนระวังใครทีนี้ มันใช่นะไหมนะไอคนที่บอกให้ระวังคนอื่น
อ่าอ่าพี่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 มานี่พี่มานี่ เอาจูจูไว้นะ
โอเค ทิ้งทิ้งขยะ
บอกแล้วผมไม่ได้เป็นผมเทพ
ทิ้งขยะได้ดีมากเลย
ตาวันอย่างมันสิ่งบางอย่าง
<laughs> แล้วทำไมในแล้วทำไมในที่ทิ้งขยะมีเครื่องบาร์ของเกมไอ้ไอ้นั่นวะ
เอ๊ะ เจอมันมันมันอย่าง
อืม
ขอประสบครับ แต่
ชึบ อ้าวเลส เลสเลย
ใช่ มันคิดว่ากูเป็นเหรอ
<laughs> ห้อง ยานบิน ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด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 เดี๋ยว
ตืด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  อ่า
<laughs> ทำไมมันรู้สึกมันร้องคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันคนละเพลงกันนะ
ผมรู้สึกมันร้องคล้ายๆกันนะแต่ไม่ใช่
ตืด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 เหมือนน่าโคเพลงเดียวกันแหละแต่คนละช่วง
ตืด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 
เอา
แล้วครับ ขอบคุณนะครับ
อะ
นั่งรถไหนครับ
What the fuck
ไม่รู้ผมอยู่กับพี่สกุตลอด
บอกว่า
ฮะ
ไม่เขาออกเอง เพราะว่าผมอยู่กับพี่สกุตลอดถ้าไม่ออกเองก็คุณไงคุณแม่เพราะว่าคุณ ไม่เห็นนะ จะเอาไง
เออผมไม่พูดแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะคุณซากุ
ผ้าคาดหัว ผ้าคาดหัวครับผ้าคาดหัว What the fuck
อย่างไปเนี่ย วัดไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คือยังไงคือระบบมันอะไรกูก็พี่ซากุไปหาอีกคนนึงอ่ะคืออะไรยังไง
คุณแบ็คทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ฮะ
มันเหลือแค่สามคนแล้ว
ผมรู้คุณเป็นคุณแบ็คคุณน่ะคือฆาตกร
แค่ คนแล้ว
ไม่นะ
คุณแบ็คคือฆาตกร
เฮียโกเราหนีเขากันเถอะเราหนีเขาเถอะ
ต่างกัน
คุณแบ็คคือฆาตกร ไปไหนวะ
ไม่รู้
ไปลูกวิ่งเก็บแฟ้มลูกวิ่งเก็บแฟ้มวิ่งเก็บแฟ้ม คนนี้เราไปหาคุณแบ็คระวังคุณแบ็คฆ่าทิ้งนะ
ไม่รู้ฮะกลับไปหาพี่โกดีกว่า กลัวเหลือเกิน
นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาวิ่งไล่ผมแล้ว เอ้ย
ตรงนี้ตรงไหนของพี่วะเนี่ย
อยู่ห้องซ้ายมือ ตรงห้อง
ไอ้เราก็มีวนอยู่กับที่
ส่องกล้อง เขากำลังสร้างความเชื่อใจว่ะ
อ๋อ
เขาวิ่งขึ้นไปบนเขาฆ่าได้ทำไมเราเขาไม่ฆ่าเราวะ
นั่นสิ
เกลียดเครื่องนี้โว้ย โอ้ยตายแล้ว
ทำใจพี่
ไอ้เครื่องต้อง กดคลิกให้ทันถ้ากดพลาด ก็จะไม่ซ่อมโอ้จบแล้ว โอ้โห อ้าว เวท
เสร็จภารกิจไง